อันนี้คือร้านของฝากนะคะ หน้า วัด วัดหนองป่าพง
จ้าน้องชิ้นต้องหวานมะพร้าวแก้วแก้วหมูมาชิมมันจ้า
แคบหมูนะคะทุกคน
ก่อนใหม่ๆจ้ะค่ะ
นะคะแกหมูเป็นโลกนี้จ้า
แคบหมู
เอาก่อนย่างมาชิมมึง
ค่ะมาที่มันจะ
ถุงเล็กนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้น นั้นยี่สิบค่ะ
สิบมันจ้ะ
อ๋อยี่สิบ
สามห่อห้าสิบค่ะ
ใช่ไหม
ที่ไหนก็กัน
จ้าย่างมาชิมทั้งนี้ทั้งแม่นี่ทอดใหม่ๆมาค่ะมาชิมมาค่ะ
อ่า
ที่ไหน
ทอดใหม่ๆค่ะ
จะกินมันกับมาที่มันจ้ะ
กรอบไหม
ติดมันทอดใหม่ๆเลยยังหอนๆอยู่นี่
โอ้ตายแล้ว
ค่ะข้าวแก้ว
โอ้ทอดใหม่ๆเลย
ค่ะ มาจ้ามาชิมมึงแม่
ชิมไหม
จ้าท้องหมอนกับมาที่มาจ้ะ
อืม ขายยังไงคะ
มีถุงละร้อยถุงละร้อยก็แถมยี่สิบห้าสิบเอาสองถุงก็แถม
ถอดมาใหม่ๆตัวนี้
จ้า
อันนี้ล่ะยี่สิบเหรอ
ยี่สิบ
อันนี้ก็ยี่สิบ
ห้าสิบ
อ๋อห้าสิบ
ถ้าเป็นติดมันห้าสิบ
ถ้าติดมันห้าสิบ
จ้า
อันไอ้จริงไม่ติดมันมันก็ มันก็ดีกว่า
เอาโบติดมันบอกคะ
อืม ฮะ
ที่เมือง
นี่ค่ะท้องหมอนกับมาที่มึงเลยค่ะท้องหมอนกับมา
อืม
ตัวนี้ตัวนี้
ที่ไหนจ้ะ
เอาร้อนๆหน่อย
โบติดมัน เอาเท่าไหร่คะร้อยหนึ่ง
ค่ะมาที่มาค่ะ
ไม่เอาอันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อนไหมไม่ไม่ร้อนเอาขอชิมอันนี้ได้ไหมมันเป็นยังไง
มาจ้ามาที่มันท้องหมอน
เดี๋ยวก่อน
นี่แหละแบบเดียวกัน
จ้า ที่มันจ้าบ่
มันไม่ร้อนอ่ะมันจะไม่กรอบมา
ก็
อันนี้คือไม่มี
อันนี้ไร้มัน
ท้องหมอนกับไม่ไม่
อืมกรอบอยู่
เอาอย่างละห้าสิบ
อืมอืมใส่มาห้าสิบ ที่ไปฝากเขาจริงๆเราก็ไม่กินเท่าไหร่หรอก
ถ้าค่ะขนมบักปลาแก้วก็บ่เอาจ้ะ
ต้องม้วนบ่เอาบ่คะต้องม้วนปิ้งเองค่ะ
ขนมบักปลาแก้วท้องหมอนมาซอย
ตรงนู้นก็น่าอร่อย มันอยากซื้อเยอะอยู่แต่มันไม่มีรถมันมันขึ้นรถทัวร์รถบัส ของเยอะ
จะขึ้นรถทัวร์
มันจะซื้อไม่ไป จะซื้อไปเป็น
ตัว
เขา เขาไม่ได้บ้านบอกคะ
อ่า
ตัว ตัว
ถือให้แป๊บนึงค่ะ
เอาอะไรไม่หาซิบบอกคะ บอกเอาจะมีราคาเจ้าของซิม อืมเป็นร้อยหนึ่ง
ขนมต้องหมอนขนมกินกับมาซิมเลยค่ะบ่เอาแต่ขนมกินกับไม่ไม่
ขายทุกวันนะคะ
ค่ะ
ไปเปิดข้างในยังไงขนมกินต้องหมอนค่ะแก้ว
ไปเดินดูก่อนที่เราจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรจะซื้อ
มาค่ะมาที่มังเกยขาดนั่นแน่ค่ะนี่ค่ะ
เข้ม
ขายอะไรบ้าง มีมะพร้าวแก้ว อืม
ค่ะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง ข้าวเกี่ยวกับเฮ็ดใหม่ค่ะเฮ็ดทำความร้อนน้ำมะพร้าวสดแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นรสเข้ม
หอม
มันจะมีรสหวาน
อันนี้รสหวาน
ค่ะ
อันรสเค็มอันไหนขายดีอ่ะ
ก็ขาย <laughs> เหมือนกันนะคะ
เนาะ อันนี้ไม่ชิมนะ
ชอบหวาน ชอบหวานก็เอา ชอบเค็ม
หวานแล้วก็
ชอบแบบเค็ม
อันไหนดีคะเค็มไหมผสม ขายยังไงนะ
อันนี้ถุงละร้อยร้อยหนึ่งก็แถมแบบนี้
อันนี้รสรสอะไร
อันนี้หวานค่ะ
ของหวานข้าวปลาปีกดีใหม่ๆจ้ะ
ขายเท่าไหร่
ตัวนี้หวานตัวนี้เค็ม
เอา อะไรอะไรนะขายยังไงนะ ถุงละ
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ ถ้าซื้อสองร้อยแถมห้าสิบเหลือยี่สิบห้า
อืมถุงละร้อย เอาผสมกันได้ไหม
อย่างละห้าสิบ
ใช่ค่ะเอาอย่างนะคะผสมกันไหม เอาเอาแบบเค็มกับแบบแบบหวาน
ค่ะอย่างละถุง
เอา ค่ะค่ะ ช่วยซื้อ
อืม
เออถึงไม่ไหวพอแล้ว แบงค์พันมีมีทอนไหมคะ ไม่มีค่ะ มีทอนใช่ไหม แถมให้หน่อย แม่ค้าใจดีขอบคุณนะคะ
ไป พอแล้วป้า
โอเคค่ะ
ไปพอแล้ว
ค่ะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมมาซื้อนะคะ ยาไปนู่นหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวมันหน้ามาใหม่ค่ะ <laughs> อ่ะค่ะ